ครับ
เฮียหมิงมาปะ เฮียหมิงมาไหม
นี่นะ ไม่อ่านเองเลย ส่งอะไรไปไม่อ่าน
สวยไหมล่ะ
ใครมาก็มาไม่มาส่งอ่านเลยทุกคน
แล้วค่ะ
อ่านตอนไหนอ่านตอนที่เห็น
นี่
แล้วเดี๋ยวก็จะมาให้เราเราส่งภาพไป เดี๋ยวจะไม่ให้มันรอ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คนนี้สุดยอดเลยมาให้กำลังใจที่มาไกลมาก
บอก
เออดีจังเลยถ่ายรูป
เขียน
ดาว อยู่วงในครับ พี่สาวไปอยู่ทางโคราชบอกมาต้องมา
พัชรามาแล้วครับมาแล้วครับ
โอเค
ขอบใจนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยวันนี้ แจ้งเรื่องนี้
เยอะ เยอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ รัฐสภานะครับ มาเรื่องสวสำรองค่ะ
ไปประชุมร่วมกับ ท่านวิเชษกับท่าน รองประธานสวสวเขาเชิญประธานกรรมการทุกคนฟัง เลยบอกท่านบุญจันทร์ว่า ผมก็จะ ผมกำลังจะรับเรื่องท่านบุญจันทร์นวลสาย แต่จะรับไปรับเรื่องไหนรับเรื่องท่านในเราผมรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เข้าไปเลย
ดาว
เดี๋ยวตอนเลิกต้องขอถ่ายรูปหน่อยนะเพราะว่าสวยมาก
อาจารย์ครับ
อาจารย์ตัว น้องก้าวสวัสดีครับ ไม่มีใบใช่ไหมพี่ไม่รู้ข้อมูลเนาะวันนี้ก็มา
เดี๋ยวควรเออไม่ไม่รับสด
อ๋องั้นเข้าไปข้างในนะ
ไม่ได้ครับบริเวณนี้ไม่ได้เลยครับ
ข้างในก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นภาพจากสื่อดีกว่า
อ่ะ
ไลฟ์สดไม่ได้ ตรงนี้
เอาเหรอ
ใช่เป็นกฎระเบียบของตรงนี้
อ๋อโอเค ทุกทีมาไลฟ์ได้ไงก็เลย
อันนี้อันนี้ไลฟ์สด อะไรนะ
ถ่าย
ไม่ไม่
ผมมาทำข่าวสว
ไม่ไลฟ์สด
แต่ทุกครั้งได้นะ
ถ่ายคลิปได้ค่ะแต่ไลฟ์สดไม่
อ๋อโอเคแล้วก็อัดคลิปไป
ถ่ายคลิปได้
ไม่ได้ถ่ายลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว ไม่ติดยังไงก็ลงอ่ะกดเลยอ่ะ